ฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจ ฟังลำเพลินละมันสะเบิด
สายล่า
หัวใจ
ข่าวหมอลำ
ปรับปรุงสู่ชุมพลดีไหลหอมสดชื่นนานสามเท่า ผ้านุ่มฟู รีดเรียบง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัว กับมิติใหม่สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับลำเพลินไอดอลโชว์
เราเหลือล้น เสียงแคนดังอยู่จนจนกันไปก็มวนก็บ่เป็นคนแล้วล่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงทั่วแด อีสานเหนือใจอกลง ก็คงความสนุกสนาน
มอบความสุขให้แฟนๆฝากให้อ้อมแขนท่านช่วยเมตตา
สร้างสรรค์ผลงานให้ดังก้องก็เพื่อพี่น้องชมอยู่นาน ออกมาร่วมกันสืบสานสร้างตำนานให้ลูกหลานต่อ สร้างตำนานให้ลูกหลานต่อ
ขอเสียงแดนเซอร์หน่อยเร็ว
กับซิงเกิลผลงานเพลงนี้ครับ เอิ้นฮักนางเอกน้อย ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือดังๆต้อนรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับภาพเปิดหัวคลิปเป็นภาพบรรยากาศเมื่อคืนนะครับเป็นการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ที่วัดบ้านโนนศรีคูณตำบลเสาเดียวอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์พูดง่ายๆก็บ้านสายล่า <laughs> นี่แหละครับเป็นภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่สายล่าเก็บมาให้ ขอบอกก่อนนะครับว่า สายล่าไม่ค่อยได้ทำคลิปเพราะว่าอะไรเป็นกฎขององค์กรเขาสายล่า ทำตามกฎตามระเบียบเพราะว่าเมื่อคืนที่แล้ว มีการไลฟ์สดและที่สำคัญมีศิลปินรับเชิญ และที่สำคัญเลยก็ สิ่งไหน มันผิดระเบียบผิดกฎสายล่าก็ไม่อยากทำ ก็มีมีคลิปเมื่อวานคลิปที่ลงไปก่อนช่วงไปเก็บถ่ายบรรยากาศบางช่วงบางตอนของทีมงานที่มาถึงให้ดูไปคลิปหนึ่งนี่แหละครับแต่วันนี้ <coughs> ขอโทษครับ แต่วันนี้สายล่า มีเรื่อง มีเรื่อง ความมหัศจรรย์ เป็นสิ่งที่เกิดกับตัวสายล่าอีกแล้ว เกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเขาเรียกว่า เวทมนต์พลังงานพิเศษของราชินีน้อยหมอลำของเราอันนี้คลิปสายล่าเคยพูดไปหลายๆคลิปพูดแทบทุกคลิปครับเกี่ยวกับคลิปของสายล่าการพูดคุยข่าวคลิปของสายล่า เวลาฟังเวลาชมควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับ คนไหนเชื่อก็เชื่อคนไหนไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเราจะบังคับให้เขาเชื่อตามเราก็ไม่ได้ ครับแต่ละก็ <coughs> ขอไปอีกรอบครับเป็นไรคอ ใช้ เขาเรียกว่าใช้เสียงมากเมื่อคืนเป็นอะไรที่สุดยอดเป็นเป็นอะไรที่มัน เรารอเรารอคอยแล้วเราก็ต้องใช้เราต้องปลดปล่อยให้มันเต็มที่เมื่อคืนก็ น้ำชาน้ำชามีฟองไม่มากครับก็อยู่ประมาณ กลุ่มสายล่านี่ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบแก้ว <coughs> นิดๆหน่อยๆแต่เขาเรียกว่าดื่มน้ำลำไยหรือน้ำน้ำชาที่มีฟองอากาศมันร้อน ดื่มเพื่อคลายเครียดดื่มเพื่อ ม่วนซื่นไม่ได้ดื่มแล้วไปมีปัญหากับใคร ครับอันนั้นก็อีกเรื่องเป็นประเด็นแต่สายล่าจะมาพูดเกี่ยวกับสิ่งที่สายล่าไปเจอมาเมื่อคืนเป็นอะไรที่สายล่ายัง ยังต้อง เขาเรียกว่ายังต้องอึ้งยังต้องงงในสิ่งที่เกิดขึ้น สายล่าจะ เริ่มเล่าและเท้าฟาร์มตั้งแต่แรกช่วง ที่น้องมาถึงแต่ช่วงตอนที่น้องมาถึงสายล่าว่าจะไปถ่าย เพราะว่า คิดไปคิดมา เอาไว้ถ่ายอยู่หน้าหน้าห้าน เวลาน้องขึ้น check sound ดีกว่า คิดไปคิดมาอีกเขาไม่ให้ถ่ายเราก็ไม่อยากถ่ายเพราะว่า ยูทูบเบอร์หลายๆช่องของสาวน้อยก็ไม่ค่อยมี ตอนที่น้องจะมา มา check sound ก็เห็นเห็นก็จะมีมีช่องป๋อมแปม มีช่องของเสี่ยนนท์ แล้วก็ธนาดลไลฟ์สดอยู่แล้วก็ อีกสองสามคนมี ของปากโก้ แล้วก็ ก็แค่นั้นสายล่าเลยไม่ถ่าย ก็เป็นเขาเรียกว่า เป็น เอฟ ซี ที่ รอคอยศิลปินที่เราชื่นชอบดีกว่า นี่แหละครับสายล่า ช่วงน้องน้องขึ้นมา สายล่าก็เริ่มขยับตัวเข้าไปอยู่ใกล้ใกล้ฟอร์หน้าอยู่อยู่ด้านข้างก็จะมีแฟนคลับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ของอีหลาที่มาจากอำเภอใกล้เคียงมาจาก จังหวัดใกล้เคียงก็นครราชสีมาเพราะว่าบ้านสายล่าจะติดกันกับเขตของอำเภอห้วยแถลง แล้วก็อำเภอจักราชของนครราชสีมาทั้งนั้นแฟนคลับ เอฟ ซี ก็มาเยอะก็นั่งอยู่นั่งอยู่ด้วยกันกับสายล่าพอสายล่าเดินเดินขึ้นไปก็เดินกูกันเข้าไปแต่น้องก็นั่ง นั่งอยู่บนบนเวที ช่วงนั้นก็รอการซ้อมซ้อมละคร story story ภาคสอง เขาก็มีซ้อมบทกันอยู่สายล่าก็ไปยืนรออยู่นั่น ก็ มีแฟนคลับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่มาจากทางจักราชก็เรียกพ่อยุทธมาพูดมามาบอกว่าช่วงนี้ยังน้องยังไม่ทันยังไม่ทันซ้อมให้น้องมารับอะไรก่อนได้ไหมทางพ่อยุทธก็ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปบอกให้อะไรประมาณนี้ พ่อยุทธก็ได้เดินไปบอกไปบอกอีหลาอีหลาก็ส่งซิกมาว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอซ้อมขอขอท่องท่องท่องก่อนท่องอ่าก่อนละครก่อน ก็โอเคก็สายล่าก็ยืนกันอยู่ ยืนอยู่กับกลุ่ม พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของอีหลา ก็ยืนอยู่นั่น เป็นอะไรที่ ใช้เวลา ใช้เวลารอคอยสักประมาณห้านาทีอีหลาก็เดินลงมา เดินลงมาหา ทางพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของของอีหลาทางไปอำเภอจักราชก็เตรียมแบงค์ไว้เตรียมแบงค์ไว้เยอะ เอามาให้เอามาให้อีหลาเซ็นแต่ แต่เขาใช้อันนี้ใช้ปากกา ปากกาหมึกซึมสีดำ อีหลาไม่อยากเซ็นให้สีดำนี่แหละครับ ทุกคน ยังยังยังไม่รู้ว่าไม่ใช่ว่าแต่ว่าเขาให้อะไรมาเราจะเซ็นงั้นอีหลามีเขาเรียกว่าสื่อความหมายให้ คือเอาปากกาดำมาเป็นปากกาเมจิกไม่ใช่ปากกาเมจิกปากกาหมึกซึม มันมันเขียนแล้วมันก็ตัวเล็กแต่แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นอีหลาบอกว่าสีดำมันมันมันเหมือนไม่ไม่เป็นสิริมงคลอยากได้สีน้ำเงิน อยากได้สีน้ำเงินมากกว่าเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเงินกับทองด้วยก็น้ำเงิน เกี่ยวกับเงินทองมันจะไหลมาเทมานี่นะครับเป็นความคิดของราชินีน้อยหมอลำของเรา เขาเขาไม่ใช่ว่าเขาให้เซ็นก็จะเซ็นแต่ความหมายของน้องตีให้ตีให้กว้างเลย ทุกคนไม่มีแต่สายล่ามีเพราะสายล่าเตรียมไปกับ ไปกับจากบ้านเลย นี่แหละครับ อาร์ตไลน์ แท่งนี้ แท่งนี้ใครมาขอซื้อหรือ จะเอาไปใช้งานที่ซัวสายล่าไม่เอาไปแน่นอนเพราะอันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอาร์ตไลน์ที่มีคุณค่าทางจิตใจของสายล่ามากสายล่าเอาไว้บนหัวนอนเลยนี่แหละครับอุ๋งอิงบอกผู้ใดมี ปากกาบางบางจ้าสีน้ำเงินสายล่าเอาให้เลยเอาให้น้องเลยน้องก็หยิบไปเอาไปเซ็นเซ็นอยู่ในแบงค์ให้กับพ่อพ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี เอาไปเซ็น สายล่าก็ดีใจคราวนี้มาถึง มาถึงคิวสายล่าตอนแรกสายล่าไปยืนก่อนแต่ อันนั้นเขาเซ็นแบงค์ มันก็น่าจะใช้เวลาสักระยะก็เลยให้เขาเซ็นไปก่อนเพราะว่ายังไงสายล่าก็เกาะขอบฟอร์หน้าอยู่แล้วไม่มีใครเบียดได้ก็คนมาต่อแถวเยอะช่วงนั้น ขออภัยครับมีเสียงรถรถปูนวิ่งเขากำลังเทปูนทางกันอยู่ มาเข้าเรื่องกันต่อ พอมาถึงคิวสายล่า สายล่าครับ เตรียมเตรียมอะไรไว้ให้แล้ว เพราะว่าเป็นความตั้งใจ เพราะว่ามันเป็นอะไรมาจากแปดหนึ่ง <laughs> นี่แหละครับสายล่าเตรียมมาให้ทั้งสองคน ทั้งพี่หมอนอิง และอีหลาอุ๋งอิง สายล่าเตรียมไว้เลย ก็สายล่าก็ส่งเงินให้ ส่งมาลัย ส่งมาลัยให้น้อง น้องเห็น ว่า มันหลายแบงค์ แบงค์ร้อยของสายล่าเตรียมไว้เป็นแบงค์ร้อย สายล่าส่งให้อีหลาอีหลาถามว่า พ่อให้พ่อให้อีหลาหมดเลยตินี่แหละครับน้องยังถามเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างการจะทำอะไรการจะทำอะไรนี่น้องจะถามเลย เพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เขาให้เซ็นเขาก็ส่งให้ให้เยอะเขาก็บอกว่าอันนี้ให้เซ็นให้เซ็นแต่สายล่าไม่ได้ให้เขาไม่ให้น้องเซ็น สายล่ายื่นให้น้องเลยยื่นมาอะไรให้น้องน้องก็กลับมาถามว่าพ่อให้พ่อให้ลาหมดเลยติจ้า ก็บอกจ้า เสร็จแล้วปุ๊บสายล่าก็ ให้ ส่ง ส่งหัวไหล่ให้น้องเซ็น ส่งหัวไหล่ให้น้องเซ็นเสื้อ นี่แหละครับ สายล่าจะให้ดู อันนี้สายล่ายังไม่ได้ถอดโบออกโบโบที่เขาปักในงาน นี่แหละครับก็จะเซ็นตรงนี้ อุ๋งอิง นี่แหละครับเป็นอะไรที่ มันเป็น เป็นของเป็นของที่เลอค่าทางจิตใจของสายล่าทั้งปากกาอาร์ตไลน์เมจิกหรือเรียกกันเมจิกง่ายๆภาษาชาวบ้านก็เรียกปากกาเมจิกแต่สายล่าจะเรียกมันเป็นอาร์ตไลน์ ทั้งสองสิ่งนี้สายล่าจะเก็บไว้เป็นอย่างดี คราวนี้มันมาเป็นเรื่องมหัศจรรย์ยังไง สายล่า ให้น้องเซ็นเสร็จเซ็นเสื้อเสร็จปุ๊บ สายล่าก็หยิบกล้องมา สายล่าก็ถ่าย ถ่ายรูป ถ่ายรูปน้องกดไปเช็ค ไม่ติด ชัตเตอร์ทำงานแต่ไม่ติด พอแชะที่สอง กดแล้วกดอีกกดก็ไม่ติด กล้องตัวนี้แหละครับใช้สายล่าใช้กล้องโทรศัพท์ตัวนี้ ก็มันเป็นปกติมันเป็นอะไรที่สายล่าใช้อยู่ทุกวัน ช่วงถ่ายน้องแชะแชะไม่มีภาพติดนะครับ น้องก็ยังว่ายค้างน้องก็ยังว่ายค้างอยู่ เพราะว่า สายล่าก็ขอกดอีก กด กด กดไม่ไม่ลงคราวนี้กดไม่ลง มันเป็นอะไรที่ที่น่าเหลือเชื่อ สายล่ากดสามรอบ รอบที่สามถึงติด ติดแต่ก็เป็นภาพไม่ค่อยสว่างแต่ก็รู้ว่าน้องกำลังว่าย ไหว้ตอนที่สายล่าถ่ายนี่แหละครับมันเป็นอะไรที่ที่มหัศจรรย์ใจทั้งๆที่โทรศัพท์ของสายล่าก็ไม่ได้เป็นอะไรก็ยังดีๆอยู่แต่กดไปทีแรกไม่ติดภาพกดแชะได้นะครับแต่ไม่มีภาพ พอกดครั้งที่สอง กดไม่ลง สายสายล่ายังคิดอยู่มันจะมาพังอะไรตอนนี้ ทั้งๆที่มันก็ไม่ใช่โทรศัพท์ที่จะมาพังโทรศัพท์สายล่าก็เป็นโทรศัพท์ใหม่ <laughs> นี่แหละครับพอพอถ่ายถ่ายอีหลาเสร็จปุ๊บ สายล่าก็หยิบมาลัยให้ ให้กับพี่หมอนอิงแล้วก็ถ่ายก็ปกติถ่ายแชะก็ติดเลย นี่นะครับมันเป็นอะไรที่ ที่น่าน่าอัศจรรย์ใจ หรือว่ายังไงก็ไม่รู้ ทำเขาเรียกว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ทำให้เราต้องคิด ปกติ ถ่ายพี่หมอนอิงก็ติดเลย นี่แหละครับสายล่าถึงบอกเจอกับตัวเองทุกสิ่งทุกอย่าง แล้ว สายล่าขอขอจับมือ ขอจับมืออีหลา อีหลาไม่ ไม่มีการอันนี้เลยคือ ให้พ่อจับอันมือแน่ สายล่าก็เอามือเอามือไปจับมือน้องแล้วก็ลูบเสร็จแล้วสายล่าก็มามาใส่ใส่หัวแล้วก็อธิษฐานเหมือนเหมือนคุณพี่ท่านนั้นที่อยู่กรุงเทพ ที่ ทำการแสดงอยู่ที่ตลาดหัวตลาดรถไฟ ที่ที่จตุจักรมันนั้นแต่ล่าก็ทำแบบนั้นเหมือนกันคือเรา เราเขาเรียกว่าเราศรัทธา ศรัทธาในสิ่งที่เราเชื่อนั่นแหละพอเสร็จแล้วปุ๊บสายล่าก็เดินออกมาน้องก็ยิ้มให้ นี่แหละครับมันเป็นอะไรที่ มหัศจรรย์เกี่ยวกับการถ่ายรูปแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับช่วง ช่วงที่รอ เสร็จจากที่ไปมอบมาลัยเรียบร้อยแล้วเสร็จช่วงที่รอให้น้องขึ้น check sound น้องก็ check sound เพลงนี้จบ check sound จบ ฝนฟ้านี่มาเลยนะครับตอน check sound อยู่ทั้งลมทั้งฟ้านี่หุ่มห้ำหุ่มห้ำมาเลย จนบอสโจต้องต้องประกาศให้ให้ซอกุ้งซอกุ้งก็เป็นเป็นทีม costume อ่าเป็นน้องกุ้งอ่ะแต่ฉายาเขาในในเฟซเขาเรียกซอกุ้งก็ให้ซอกุ้ง แบก แบกอันนี้มาเต็นท์มาให้คุมให้อาจารย์นักดนตรี ทั้งทั้งลมทั้งทั้งลมทั้งฟ้านะครับเมื่อคืนเป็นอะไรที่รุนแรงถ้าตกลงมาเพราะในที่พ่อยุทธใช้เรดาร์เขาเขาเขาจะมีมีที่ตรวจจับ พายุ ในระยะระยะรัศมีแปดกิโลที่รอบบริเวณงาน ในคืนเมื่อคืนที่แล้วตกหมด อยู่ที่บ้านสายล่าก็ตกนะครับห่างจาก ห่างจากวัดโนนสิงคูนนี่สามกิโลแต่ว่าบ้านสายล่าไม่ตกไปตกอีกหมู่หนึ่งตกแรงมากทางไปหนองกี่ทางเข้าหนองกี่แล้วก็ห้วยแถลงลำไปมาดตก ทางเข้าหนองหงตกหมดเพราะเมื่อเช้านี้สายล่ากลับจากงาน อยู่แจ้ง เขาเรียกว่าสว่างคาตาสายล่าก็ไปทำธุระที่อำเภอหนองหงขี่ผ่านขับรถผ่านไป น้ำท่วมน้ำเจิ่งเขาเรียกว่าเอ่อ น้ำหง <laughs> น้ำหงน้ำหงก็คือน้ำขังทาง ตลอดเลย แต่ล่ายังแปลกใจอ่ะอยู่ในงานทำไมไม่มีฝนมีแค่รินมาแล้วก็ลมแล้วก็มีฟ้าหุ่มห้ำหุ่มห้ำมาเหมือนถ้าฝนตกสายล่าเชื่อเลยว่าตกแรงที่สุดเลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ ที่มันมาแบบน่ากลัวขนาด แฟนคลับ เอฟ ซี ที่นั่ง อยู่ด้วยกันที่พาลูกพาหลานมาก็ต่างพูดกันเลยว่าได้ดูดอกว่าได้ดูดอกกันเหมือนละ เอ่อเตรียมตัวที่จะพาลูกพาหลาน กลับเพราะว่าลมลมแรงนะครับเมื่อคืนฟ้าก็เลื่อมฟ้าก็ร้อง แล้วก็ลินลงมา ลินลงมาเสร็จช่วงอีหลา check sound เสร็จ อีหลาเข้าไปหลังเวทีฝนตกลงมาไม่ได้ตกแบบแรงนะครับตกกำลังลินแบบเหมือนปะพรมน้ำมนต์ทาง กรรมการจัดงานก็ให้ประธานเปิดงาน ทั้ง แฟนคลับ เอฟ ซี หน้าห้างก็ตะโกนกันบอกว่าเป้าแน่เป้าแน่ฝนจะตกจะไม่ได้เบิ้ง ทางผู้จัดงานเขาก็รู้ว่า ยังไงฝนจะตกแน่นอน ทางพ่อยุทธก็ประกาศว่าในรัศมีแปดกิโลนี่ตอนนี้กำลังตกหนักเลย ทางผู้จัดงานก็รีบ รีบพูดรีบเปิดงานเสร็จแล้วก็รีบลงพอเปิดงานเสร็จแป๊บเดียวครับมหัศจรรย์ใจยิ่ง ไม่มีฝนเลย แม้แต่เม็ดเดียวจากที่รินมาหนาๆฝนหายไปหมดเลยนี่แหละครับเป็นความมหัศจรรย์และที่สำคัญสายล่าตอนที่เช็คตอนที่ให้ให้น้องเซ็นชื่อ สายล่าถามนะ ว่าอีลา ย่ายฝนตกเด้อ ว่าตกดอกถ้าตกกับน้ำมนต์นี่น้องพูดอย่างนี้เป็นเหมือนที่น้องพูด ว่าตกดอกเป็นเพียงน้ำมนต์ โบยลงมาแค่นั้นแล้วก็หายไปเลยนี่แหละครับความมหัศจรรย์ เป็นยังไงล่ะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็นและที่สำคัญคนไหนเชื่อก็เชื่อนะครับถ้า ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเพราะทุกสิ่งทุกอย่างต้องเจอกับตัวเองและมันมีจริงและยิ่งกว่านั้นเมื่อคืนยังจำได้ไหมครับว่า เขาเรียกว่าเดอะแก๊งพูดแบบภาษาศัพท์วัยรุ่น <laughs> เดอะแก๊งคุณพ่อข้าราชการ ข้าราชข้าราชการตำรวจที่เกษียณที่ ไปบุกบ้าน ของอุ๋งอิ๋ง เมื่อคืนก็ตามมาสายล่าก็ยังสงสัยว่า เอ๊ะรถคันนี้คุ้นๆเพราะเราเห็นอยู่ที่อยู่ในคลิปไปจอดอยู่ที่ บ้านอุ๋งอิ๋ง แต่วันนี้ทำไมถึงมาจอดอยู่ปากทางเข้าเป็นรถเกียร์ รถยี่ห้อเกียร์รถรถเกาหลี เป็นรถที่สวยนะครับสายล่าเห็นเห็นคันจริงแล้วเห็นช่วงที่เขาเปิดให้ ให้กันชัยดูให้พระเอกกันชัยดูเป็นอะไรที่สวยรถคันนี้ สายล่าก็สงสัยเอ๊ะรถคันนี้ทำไมมาจอดที่นี่ ที่แท้ พวกพ่อๆเขาตามตามมาให้กำลังใจ นี่แหละครับเป็นอะไรที่สุดยอดฟังลำไม่เป็นไม่ค่อยรู้จักภาษาถิ่น แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือตามมาด้วยใจเขาเรียกว่าใจรักมีความศรัทธาอุ๋งอิ๋งตามมาให้กำลังใจวันนี้ก็จะตามไปที่โพนทองวันนี้เป็นการเป็นการแก้มือ จากคืนวันนั้นจากวันนั้นนะครับที่มีพายุฝนที่ต้องยกเลิกการแสดงไปอยู่ที่โพนทองร้อยเอ็ดบ้านบ้านอุ่มอุ่มเม่า วันนี้เมื่อวาน ธรรมดาจะเป็น จะเป็นคิวงานของ จังหวัดนครราชสีมาคืนวันนี้นะครับแต่ว่าคิวหลุด ด้วยอะไรก็ไม่รู้เป็นคิวหลุดก็เลย ส่งต่อไปให้บ้านอุ่มเม่าอยู่ที่พลทอง ไปเล่นแก้ตัวนี่แหละครับทางคุณพ่อเดอะแก๊งเขาก็จะตามไปให้กำลังใจอยู่ที่นั่นอีกแล้ววันที่ไปที่หนองคายก็จะตามไปที่นั่นอีกไปให้กำลังใจ เพราะว่าการ on tour การมาท่องเที่ยวของผู้สูงอายุเขาเขามีเขาเรียกว่า ใช้ต้องใช้ความสุขให้คุ้มแล้วค่อยเข้าบ้านนี่แหละครับเป็นอะไรที่ที่สุดยอดสำหรับคุณพ่อเดอะแก๊ง ทั้งเจ็ดคนเป็นความน่ารักเมื่อคืนสายล่าเห็นแล้วแต่ละคนนี่อายุเจ็ดสิบห้าปีอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วทุกท่านยังยังแข็งแรงนะครับ มี รอยยิ้มในแววตาทุกคนมีความสุข ก็มาให้กำลังใจเมื่อคืนก็มีมาลัยให้ ให้ราชินีน้อยของเราอยู่อยู่หลังห้านเห็นเห็นภาพแบบนี้แล้วก็สุขใจด้วยท่านก็จะติดตามไป หลายๆวันก่อนที่จะกลับกรุงเทพครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากสายล่ามาเล่าประสบการณ์อะไรที่มันเป็นเป็นสิ่งที่วิเศษ แล้ว ทุกคนที่ไม่เคยเห็น ก็คงไม่เชื่อถ้าเห็นแล้วก็คงจะเชื่อเองอันนั้นก็เป็นความเชื่อคนไหนไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อเพราะสายล่าไม่ได้บังคับสายล่าเห็นสายล่าเชื่อสายล่าพอใจในสิ่งที่สายล่าเห็นนี่แหละครับสิ่งดีๆเราเชื่อมันก็จะดีขึ้นมาเองและที่สำคัญเราตั้งใจที่จะไปมอบอะไรให้น้อง ก็ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ เป็นที่เราตั้งมั่นไว้แล้ว และทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นมาเรื่อยๆสายล่าเชื่ออย่างนั้นนะครับครับฟังแล้วชมแล้วก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวนะครับ ของสายล่าในครั้งต่อไปด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ